Watercress ของเรา วันนี้เราจะมาทำอะไรนะ ต้มจืด อ่ะ ได้แล้วจ้า มะเขือน้อยมะเขือมะเขือ นี่คือสวนผักหน้าบ้านของเรานะ <laughs> แค่นี้ กับแมว กับแมวอ้วนหนึ่งตัว แมวอ้วนเนี่ย ต่อไปเราจะมาทำการเด็ด เราจะเอาอันนี้ออกนะคะ นี่ เด็ดอย่างนี้ ถ้ามันเป็นอันใหญ่ๆอย่างเงี้ย เรามาเด็ด เด็ดตรงนี้ แล้วก็หัก กึ๊ก กึ๊ก ที่จริงมันกินได้เลยนะ แต่ว่ามันดูแบบ อันใหญ่ไปอะ แล้วก็หักให้มันพอดีคำ หรือจะเป็นแบบ แบบนี้ก็ได้ นะคะ มันจะได้กินง่ายๆ ไม่ติดคอ จริงๆพอ ใส่ เอ่อ แกงเลียงใส่น้ำแล้วมันก็นิ่มหมดอะค่ะ มันไม่ได้ มันไม่ได้แข็ง แต่แค่มันยาวเฉยๆ โอเค ขอไปเด็ดผักก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำ เลียงใส่ไข่ให้ดู นี่เราก็ได้ watercress ของเรามาแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำ เลียงใส่ไข่กันเลย อันนี้เราก็เติมน้ำ ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาใส่ ผงปรุงรสกัน คือไม่ต้องปรุงอะไรเยอะนะคะ พอน้ำเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่ผงปรุงรสไปนิดหน่อย ช่วงแบบกินมังสวิรัติเนี่ย เราชอบทำกินนะคะ เพราะว่า มันใส่แค่อ้าย <laughs> แล้วฟ้าไทย ฟ้าไทยอันเนี้ยเขาเป็นสูตรเจ ผงปรุงรสเห็ดหอม อ้าว เจอยู่นี่ คำว่าเจ <laughs> ไม่มันจะเค็มไหม อุ้ยคิดว่ามันต้องเค็มแน่ๆเลยอะทุกคน ยังไงดี ขอชิมก่อนนะ ว้าว เอ้า ไม่เค็ม โอเค ไม่เค็ม ใช้ได้ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดนะ แล้วเราก็จะใส่ watercress ลงไป โอเค น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่ ผัก watercress ลงไป อันนี้ขอเบาไฟนิดนึงนะ จึ้ง ใส่ลงไปเลย จริงๆอะมันไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าใส่ลงไปแล้วพอมันแบบ สุกแล้วอะมัน เหลือนิดเดียวเอง อันนี้คือกินคนเดียวนะ เพราะว่ามันก็จะเหลือนิดเดียว จริงๆจะใส่ พริกไทยก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาโรยทีหลัง พอให้เขาเดือดอีกรอบนึง เดี๋ยวเราจะ ใส่ไข่ลงไปนะ นี่ไง จะเค็ม ขอเติม ซีอิ๊ว เอ้ย เขาเรียกอะไร ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย แล้วก็ น้ำตาลนิดนึงนะทุกคน เพราะมันจะจืด จริงๆใส่ใส่เกลือนิดหน่อยก็ได้นะ แบบให้มันแค่มีรสชาติเค็มๆหวานๆ จริงๆมันได้ความหวานจากผักอยู่แล้วแหละ แต่คือเราคนไทยไง ติดหวานนิดหน่อย อ่ะ พอเดือดแล้วนะ เราก็จะใส่ไข่ลงไป ว้าว เนี่ย ใส่ไปอย่างนี้เลย โอ้ ไข่แตก ไข่อันนี้เปลือกบางจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยคนนะทุกคนให้แบบไข่ ถ้าเราอยากแบบว่ากินไข่เป็นแบบไข่แดงเป็นก้อนๆนะ เราก็ ยังไม่ต้องคน แต่ถ้าแบบว่าใครอยากแบบ ให้ไข่มันกระจายก็คนได้ แต่สำหรับเราคนเฉพาะแค่ ไข่ขาว ไข่แดงเราจะ ยังไม่คนนะ นี่มันก็จะเป็นแบบเนี้ย ใช่ไหมแถวบ้านแถวบ้านเพื่อนๆเรียกอะไรบ้าง บ้านเราเรียกน่าจะเรียกแกงเลียงอะจริงๆใส่หัวหอม หัวหอมลงไปก็ได้นะ ก็จะทำให้น้ำซุปมันอร่อยยิ่งขึ้น มันก็จะหอมๆมันหวาน แต่เราอะมีหอมทอดหอมเจียวไงเหลืออยู่แล้วก็ว่าจะเออ เดี๋ยวเอามาโรยตอนกินแล้วกันอ้ายโดนไข่แดงแตก โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรกินได้ อืม โอเคเลย ถ้าใครอยากได้ความเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยก็ โรย มันจะมีอะไรนะ น้ำมันพริกหม่าล่า ได้ ก็ ก็คือได้เลยอะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันตอนเช้าเกิน มันคงจะกินเผ็ดไม่ไหว ถ้า กินไม่หมดนะ เดี๋ยวจะเอามา ใส่เป็น น้ำพริกหม่าล่า เพราะว่าเรามีน้ำพริกหม่าล่าอันนี้อร่อยมากเลย เนี่ย น้ำพริกหม่าล่ายี่ห้อเนี้ย อันเนี้ยเขาแถม อุ๊ย โอ้ยร้อน อันนี้เขาแถมมา ของอะไรนะ อ๋อ เราซื้อไอ้นี่ เราซื้อน้ำปลาเห็ดทัฟเฟิลของตาปลาหมึก แล้วเขาก็เลยแถม น้ำพริกหม่าล่า น้ำมันพริกหม่าล่ามาให้ อันเนี้ยคือก็ไม่คิดว่ามันจะอร่อยนะ พอใส่แบบเคยใส่กับชาบูน้ำดำแล้วก็เอาอันเนี้ยไปใส่ เออ อร่อยเฉย คือแบบกลมกล่อมเลย นี่ น่ากินไหม ไม่ซื้อมานานแล้ว นี่ ก็จะทำให้น่ากิน ยิ่งขึ้น เนี่ย น่ากินไหมเพื่อนๆ อ่ะเราขอชิมหน่อยนะ คือมันหอมหอมเจียว มากๆ มันน่าจะเพิ่มรส อืม อร่อยเลยแหละ แต่ถ้าใครอยากได้ความเผ็ดนิดหน่อยก็เติมพริก พริกป่นหรืออะไรเงี้ย พริกป่นหรือพริกผัดก็ได้นะ แต่ เฮ้ย คล่องคอ วันนี้ตอนเช้าเรา เราไม่อยากกินข้าวไง แต่เราอยากกินแบบ ไม่คือไม่อยากกินแป้งอะ เราอยากกินอะไรแบบนี้ให้มันแบบ รู้สึกแบบมันเฟรช ท้องอะไรเงี้ย อืม เราไปกินอันนี้กันดีกว่านะคะ ให้เพื่อนๆกินไข่ อ่ะ โอเค ขอตัวไปกินก่อนนะ คลิปหน้าจะมาทำอะไรให้เพื่อนๆดู รอติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ